เฮ้ย เรายังไม่ได้เล่นมินิเลยนะฮะ เรายังเอ้ยยังไม่ได้ quick match เลย อ่า quick match มันต้องเล่นวันหนึ่งครั้งหนึ่งนะ โอ้ฝั่งนู้น attack สามครับ แล้วก็ speeder หนึ่งเรา speeder หนึ่ง attack หนึ่งแล้วก็แท้งสอง อ่าเป็น map แบบนี้ว่ะ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลย
แย่งก่อนครับ น้องแย่งโอ้ย เลือก skill ผิด คน เลือก skill ผิดฮะ แตกหนึ่งครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
I wonder if you know how they live in Tokyo. If you seen it, then you mean it, then you know you have to go.
เว่ยเซาเทียนวันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
แตกเลยครับ อย่างนี้แอปโซ ลงไปช่วยเซราล่าก่อนครับ บวกเลยครับ จังหวะนี้ พูดเลย พูดเลย อันติกูพร้อมแล้วอ่ะ กูพูดเลยครับ
お前はもう死んでいる。何？
โอ้โห สวยพี่สวย แตกดิครับ แตกดิครับ แตกหมดดิฮะ แตกหมดดิครับ รีบไปแอบโยนครับ มันไม่ มันไม่ระวังเราหรอกครับ <laughs> ไม่โยน อย่า เย็ดเคยังได้เว้ย นี่หนีด้วย โห เป็นไง